สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคมค่ะ กองทุนต่างประเทศส่วนใหญ่หยุด โปรดตรวจสอบปฏิทินก่อนทำรายการนะคะ ชื่อไม่สื่อสาระ บทความ KTAM Focus เมื่อวาน เขียนถึงร่างกฎหมายลดเงินเฟ้อ หรือ IRA ซึ่งโหวตผ่านทั้งสองสภาของสหรัฐเรียบร้อยเมื่อวันศุกร์ ข่าวหลายสำนักมักเรียกร่างนี้ว่า Healthcare and Climate Bill เพราะสาระสำคัญที่แท้จริงคือขับเคลื่อนการลงทุนด้านพลังงานสะอาดครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ และพยายามลดภาระค่าใช้จ่ายรักษาโรคแก่ชาวอเมริกัน โดยจัดหาเงินจากการขึ้นภาษีบางประเภท เราแชร์มุมมองล่าสุดของ 2 ผู้จัดการกองทุนหลักที่เกี่ยวข้องค่ะ 1 คือ KT Healthcare การจำกัดราคายาด้วยอัตราเงินเฟ้อส่งผลน้อยต่ออุตสาหกรรม ส่วนการจำกัดค่าใช้จ่าย Out of Pocket หรือ OOP สำหรับผู้สูงวัยในโครงการ Medicare เป็นประโยชน์ต่อคนไข้และอุตสาหกรรมไบโอฟาร์มา เนื่องจากสนับสนุนให้คนไข้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องเพราะจ่ายไหว ดังนั้นค่ะ อุตสาหกรรมจะได้ประโยชน์จากวอลลุ่มที่เพิ่มขึ้นมาช่วยชดเชยปัจจัยด้านราคา จุดที่มีนัยสำคัญมากสุดคือเรื่องเจรจาราคายา โดยจะเริ่มเจรจาเพียง 10 รายการในปี 2026 แล้วค่อยๆเพิ่มจนถึง 20 รายการในปี 2029 โดยยาที่จะเริ่มเจรจาราคาได้ค่ะ ต้องออกสู่ตลาดมานาน 9 ปีสำหรับยาโมเลกุลเล็ก ยากิน และ 13-15 ปีสำหรับยาโมเลกุลใหญ่ ดังนั้นค่ะ บริษัทยาขนาดใหญ่ซึ่งขายยาโมเลกุลเล็กให้ผู้สูงวัยเยอะๆ เช่นมะเร็งและหัวใจ จึงน่าจะโดนกระทบมากสุด ทั้งนี้ค่ะ กองทุนหลักได้ปรับพอร์ตเพื่อรับมือความเสี่ยงไว้อย่างเหมาะสมแล้ว เพราะกฎหมายออกมาสอดคล้องกับที่คาดไว้ ผลกระทบจากร่างกฎหมายนี้รวมทั้งสิ้นคงไม่ถึง 200,000 ล้านเหรียญตลอดระยะเวลา 10 ปี หรือราว 2% ของรายได้รวมอุตสาหกรรมยาทั่วโลก ซึ่งบริหารจัดการได้ และที่แน่ๆค่ะ มันมีข้อดีประการหนึ่งคือ ช่วยสร้างความชัดเจนเรื่องปฏิรูปราคายา หลังจากยืดเยื้อมานานกว่า 6 ปีค่ะ 2 คือ KT Climate Inflation Reduction Act หรือ IRA ช่วยลดความไม่แน่นอนให้แก่บริษัทพลังงานทดแทนในสหรัฐ อีกทั้งเพิ่มสิทธิประโยชน์ทางการเงิน ในรูปของแรงจูงใจด้านภาษีสำหรับการผลิตพลังงานสะอาด และการผลิตเครื่องมืออุปกรณ์ จึงถือเป็นปัจจัยสนับสนุนชัดเจน และน่าจะช่วยทะลวงคอขวดปลดล็อกสภาวะชะงักงันในบางตลาด เช่น พลังงานลม ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ บรรดาผู้พัฒนาผู้ประกอบการต่างหยุดกิจกรรมไว้ชั่วคราว เพื่อรอกฎหมายใหม่ นอกจากนี้ยังช่วยลดต้นทุนเพิ่มศักยภาพการแข่งขันแก่พลังงานใหม่อีกด้วย ศักยภาพการแข่งขันในเชิงเศรษฐกิจและความต้องการใช้พลังงานสะอาดยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่อง นโยบายก็เป็นอีกปัจจัยขับเคลื่อนที่สำคัญ การผ่านร่าง IRA มิได้เปลี่ยนแปลงตัวเลขประมาณการของผู้จัดการกองทุนหลักเท่าไหร่นัก ในแง่ผลตอบแทนคาดหวังระยะยาว แต่ก็นับเป็นก้าวย่างสำคัญบนแนวทางที่ถูกต้องค่ะ และขอเชิญเข้าร่วมสัมมนาออนไลน์ KTAM Talk Blockchain มากกว่าคำว่าอนาคต โดยร่วมพูดคุยกับคุณสุภกิจบุญศาสตร์ นายกสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทย และผู้ก่อตั้ง Bitcast และคุณณัฐมหัฒนา CFA ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์ บลจ.กรุงไทย สามารถลงทะเบียนผ่าน Facebook KTAM Smart Trade ได้เลยค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดกันบ้างนะคะ SET Index ปิดวันพฤหัสที่ 1,622.26 จุด บวก 0.31% มูลค่าการซื้อขาย 78,265 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวผันผวน หลังตลาดรับรู้ประเด็นเงินเฟ้อสหรัฐชะลอตัว และกนง.ปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.25% ตามคาด แต่กลุ่มแบงก์ถูกกดดัน หลังไม่สามารถปรับขึ้นดอกเบี้ยตามได้ ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 27,052 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.93% ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันพฤหัสที่ 35 บาท 21 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวแข็งค่าต่อเนื่องจากเปิดตลาดเช้า เนื่องจากดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าเมื่อเทียบกับทุกสกุลเงิน โดยตลาดย่อยข่าวเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อเดือนกรกฎาคมของสหรัฐต่ำกว่าคาด และยังไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามาเพิ่มเติมค่ะ ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งขึ้นในวันศุกร์สู่ระดับสูงสุดในรอบ 7 เดือน หลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่อ่อนแอ ได้ช่วยคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐ ซึ่งมีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก นิกิปิดไปที่ 28,546.98 จุด บวก 2.62% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในประเทศ ขณะที่ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการซื้อขายของตลาดหุ้นในเอเชีย เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ 3,276.89 จุด ลบ 0.15% ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันศุกร์ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากสัญญาณเงินเฟ้อที่ลดลง และความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐที่เพิ่มขึ้น ซึ่งทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นว่าภาวะตลาดกระทิงอาจจะดำเนินต่อไป ขณะที่ S&P 500 และ NASDAQ ปิดบวกเป็นสัปดาห์ที่ 4 ติดต่อกัน ดาวโจนส์ปิดที่ 33,761.05 จุด บวก 1.27% S&P 500 ปิดที่ 4,280.15 จุด บวก 1.73% และ NASDAQ ปิดที่ 13,047.19 จุด บวก 2.09% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันศุกร์ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเวชภัณฑ์ที่ดีดตัวขึ้น หลังจากร่วงลงอย่างหนักในวันพฤหัส และจากการคาดการณ์ผลประกอบการที่สดใสของบริษัทจดทะเบียนได้ช่วยหนุนตลาดด้วย CAC 40 ปิดที่ 6,553.86 จุด บวก 0.14% DAX ปิดที่ 13,795.85 จุด บวก 0.74% และ FTSE 100 ปิดที่ 7,500.89 จุด บวก 0.47% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากที่เจ้าหน้าที่เฟดหลายรายยังคงแสดงความเห็นสนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แม้มีสัญญาณว่าเงินเฟ้อได้ชะลอตัวลงก็ตาม ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันศุกร์ค่ะ ลบไป 2.4% ปิดที่ 92 ดอลลาร์ 9 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยถูกกดดันจากรายงานข่าวที่ว่าภาวะชะงักงันในการขนส่งน้ำมันในอ่าวเม็กซิโกอาจจะเกิดขึ้นเพียงในระยะสั้นเท่านั้น นอกจากนี้ค่ะ การที่อิหร่านส่งสัญญาณใกล้บรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์กับชาติมหาอำนาจ ซึ่งจะปูทางให้อิหร่านกลับมาส่งออกน้ำมันในตลาดอีกครั้งนั้น ได้ส่งผลฉุดราคาน้ำมันลงด้วย ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป 1.5% ปิดที่ 98 ดอลลาร์ 15 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์และปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ 4 ติดต่อกันค่ะ โดยได้ปัจจัยหนุนจากการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำ เนื่องจากทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สมเดือนธันวาคมบวก 0.46% ปิดที่ 1,815 ดอลลาร์ 50 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ